นักร้องสาวสุดแซ่บลั่นโสดนะจีบได้อยากมีชีวิตคู่แล้ว แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ว่าความสวยเป๊ะของสาวแคทรียาอิงลิชก็ยังคงเป๊ะไม่เปลี่ยน ล่าสุดเธอได้ออกมาอัปเดตชีวิตผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์เรื่องสถานะหัวใจตัวเองในตอนนี้ว่า เป็นคนที่มีเพื่อนผู้ชายเยอะ แต่ตอนนี้ไม่อยากหาแฟน แต่อยากหาคู่ชีวิต ถ้าไม่ใช่ก็คือจบ พอย้อนกลับไปเวลามันผ่านไปเร็วมาก เราไม่ควรเสียเวลาแล้ว เราเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก และถามว่าเราต้องร้องไห้กับความรักไหม ก็เป็นคนเนอะ ก็ต้องมีร้องบ้างแหละ ซึ่งสเปคเราชอบผู้ชายที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ และสิ่งที่เราให้ไปคืออยากได้คืนกลับมาบ้าง แม้เราจะชินกับการให้ก็ตาม แต่บางทีเราก็ไม่ชินกับการที่คนให้กลับมา แต่ถามว่าเราชอบไหมแต่มันก็มีคิดในใจว่ามีอะไรซ่อนอยู่ไหม ซึ่งที่ผ่านมามันก็มีช่วงโปรโมชั่นบ้าง ซึ่งเราไม่ได้ชอบเลย ถ้าคุณเข้ามาเข้ามาเลยว่าเป็นแบบไหน ก็คือเป็นแบบนั้น ให้เรารู้ตั้งแต่แรกเลย อย่างที่บอกเราอดทนและใจกว้างมาก ถ้าเด็กกว่าเราติดไหม แคท ไม่ติดเลย เราเคยคบกับคนที่อายุน้อยกว่า ก็เคยคบมาแล้ว ที่ผ่านมามีความคิด การงานดี มีความรับผิดชอบ แต่นั่นมันคือช่วงโปรโมชั่นไง ตกใจว่ามันไม่ใช่แล้วแต่เราก็ไม่ได้เข็ด เปิดใจได้ตลอด คนต่อไปเราก็ให้เต็มร้อยเหมือนกัน ถ้าให้รอถึง 80 ฉันก็รอได้